ทุกคนดูดิชาใหม่ไงทุกคนโอ้ยตัวอะไรอ่ะนี่ตัวอะไรคอยาวทุกคนเฮ้ยมันชาใหม่เหรอโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมารีวิวกิจกรรมนี้แล้วกันฮะทุกคนเพราะว่ามีกิจกรรมอะไรไม่รู้เต็มเลยนะเนี่ยดูดิเพราะงั้นวันนี้เนี่ยผมจำการมาแจกโค้ดสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะทุกคนคือมี FC คนนึงเนี่ยเขาแจกโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวทำการมาสรุปแล้วกันฮะต้องขอบคุณ FC คนนี้ด้วยนะให้โค้ดผมมาเยอะแยะเลยไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะ
Okay.
มาฮะมาที่การตั้งค่าก่อนแล้วก็ไปที่คำว่า Give Code มา โค้ดแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Give from Chulit นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่เนี่ยก็ไปใส่ได้นะสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่เนาะจะได้พิกาจูใส่หมวกมาโอเคมาโค้ดต่อไปฮะมาเป็นโค้ดเพชรนะทุกคนโค้ดต่อไปเนี่ยมีชื่อว่าที่
Okay.
Give to 4นะทุกคนว่าสอบพิมพ์ใหญ่นะ NEW โอเคได้เพชรมา101ฮะทุกคนถือว่าพอได้นะนี่เป็นโค้ดเพชรนะโอเคมาโค้ดต่อไปนั่นก็คือโค้ดต่อไปมีชื่อว่า Give from Blue มาโอเคไหนดูซิได้อะไรเอ่ย โอ้หน้านี้มาให้ทุกคนนี้ไว้อัพ status นะโอเคถือว่าพอได้ฮะมาโค้ดต่อไปไหนดูซิ มีโค้ดไหนบ้างนะผมขอหาคลิปดีกว่าแล้วกันเพราะว่ามีหลายคลิปเลยนะที่แจกโค้ดเนี่ย
2,000 years later.
มาฮะโค้ดต่อไปนั่นก็คือ Give from ASH นี่ไงตัว G มาแล้วฮะ Give เนี่ยดูดิทุกคนผมจำได้แล้วเนี่ย A แล้วก็ SH หูได้มา200เฮ้ยถือว่าโอเคเลยผมจะเอาเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวละครที่ผมต้องการนะเพราะว่าจะมีมาแน่นอนทุกคนมาไหนดูซิ คลิปล่าสุดที่ผมลงไป2คลิปติดกันเนี่ยมันจะมีหรือเปล่านะโค้ดสุดท้ายแล้วครับโอเคมา Gift for Misty มาฮะ Gift for Misty นี่ฮะ Gift for Misty โอ้ เฮ้ยทุกคนอย่าลืมเอานี่ไปใส่นะเฮ้ยมันด้านนี้ด้วยนี่คืออะไรอ่ะเอเธอร์โปรวันแพ็กไหนดูซิผมขอทำการไปเปิดก่อนแล้วกัน มันคืออะไรอ่ะนี่ขายไปเลยฮะเราไว้ใช้เนาะ มาเรามาสุ่มนี้ดีกว่าอ๋อเดียก้าพาเกียมันเหรอ ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แฮะผมเคยเห็น skill ไปแล้วอ่ะรอตัวละครใหม่ก่อนแล้วกัน
Okay.
มาฮะ มา สุ่ม10 ครั้งได้ตัวอะไร <laughs> ตัวดาบมาโอเคก็ถือว่าพอได้แล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเป็นของวาฮับแมนเนาะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำการรีวิวระบบนี้เลยกันเนี่ยมันมีตัวละครอะไรไม่รู้มาเต็มเลยนะ มันก็จะมีเนียโรโมมาเนี่ยมีเนียโรโมมานะทุกคนร่างแรกเนาะน่าสนใจนะตัวละครนี้เป็นตัวละครมาใหม่ด้วยไงเพราะว่าถ้าผมได้มาผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนเห็นเลยนะว่าทุกคนคงไม่เคยเห็นแน่นอนโอเคฮะงั้นนี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมมาแจกโค้ดแค่นี้นะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้แจกโค้ดอะไรไปก็ขออภัยนะอย่าลืมไปใส่ด้วยนะสำหรับผู้เริ่มได้ใหม่เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
愉快消えて。